สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านเนี่ยขอต้อนรับทุกท่านเนี่ยเข้าสู่การประกวด miss grand Pathumthani ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรอบตัดสินแล้วนะเป็นรอบ final จริง ๆ แล้วนะสำหรับในรอบนี้นะคะว่าใครนะคะจะเป็นผู้พิชิตนะคะมงกุฎของ miss grand Pathumthani ไปค่ะ และต้องบอกก่อนว่าสาวๆแต่ละคนเนี่ยโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอย่างที่เห็นเมื่อกี้แล้วเนี่ยตอนที่บอกเวทีเนี่ยแต่ละคนเนี่ยหุ่นดีจริงๆเลย แต่ว่านะคะเวทีนี้เนี่ยเราไม่ได้คัดแค่ความสวยค่ะ เราคัดกันทั้งความสวยนะคะรูปร่างบุคลิกหน้าตาและที่สำคัญนะคะสำหรับความสามารถพิเศษนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าคุณจะต้องมีความสามารถพิเศษที่ดีแล้วก็เก่งนะคะเพราะว่าเวทีนี้นะคะจะส่งให้คุณเนี่ยไปเวทีระดับโลกกันเลยทีเดียว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะตอนนี้กรรมการของเรานะคะนั่งอยู่ทางด้านหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวฉันจะขอแนะนำคณะกรรมการของเราก่อนเลยนะคะทั้งห้าท่านนะคะตอนนี้นะคะได้แก่นะคะสำหรับคณะกรรมการท่านแรกนะคะคุณนันยพัฒน์พชสารค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทบริรักษ์ประชานันท์จำกัดนะคะและก็ยังเป็นตำแหน่งนะคะ Province Director of Miss Grand Pathumthani อีกด้วยค่ะท่านที่สองนะคะคุณกุณรสาพรมหาบุตรค่ะผู้บริหารเนี่ยบริษัท Women Be Healthy จำกัดค่ะ ค่ะและสำหรับท่านต่อไปนะคะคุณณัฐมนค่ะโสภโนดลค่ะผู้จัดการฝ่ายพัฒนาการตลาด The Hub ค่ะ อ่าแล้วก็เนี่ยยังมีกรรมการท่านอื่นอีกนะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในรอบต่อไปนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยสำหรับในรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีคนนะคะมาเฝ้าติดตามกันแล้วอ่าไม่รู้ว่ามาเชียร์ใครกันบ้างนะคะตรงนี้สำหรับสาวงามทั้ง สิบสี่ คนของเราเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจอเจอกับสาวงามของเราทั้ง สิบสี่ คนกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขหนึ่ง น้องเพียง นางสาวเพียงฤทัย รัตนภักดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลขสอง นางสาวชัชวาภูสุข น้องเจนค่ะ หมายเลขสาม ฟานัชนานันท์จันทิม สวัสดีค่ะ หมายเลขสี่ ธิราพร มีเสาค่ะ
หมายเลขห้าวีระดายอดใจ ดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขหก น้ำหวาน นางสาวสิงห์ลักษณ์ช่วยวังค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขเจ็ด ปังปอน ปริชยพัฒน์ สอนคล้องค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลขแปดลิต้าวลิตา วิบูลย์วัฒนาค่ะ
หมายเลขเก้าน้องพลอย นางสาวเบญจวรรณ ลุงลอค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวมาริโคสกวนซิโรริ น้องเชอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลขเจ็ดปางขัตยาปวิรันดรค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบสองน้องแคท แคทริยาเที่ยวคิดค่ะ
หมายเลขสิบสามแก้วพิมพิสาธนากรศิโรจน์ค่ะ หมายเลขสิบสี่พลอย สุภัตตารอดไทย